Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำผัดหมี่ซั่วกันนะคะ ส่วนผสมก็มี หมี่ซั่วที่ยังไม่ได้ลวกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปลวกน้ำให้สุก แล้วก็มีถั่วงอก แล้วก็มีกุ้ยช่าย เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็มี หอมซอย ซีอิ๊วหวานใส่เพื่อให้มีสีสันนะคะ แล้วก็ซอสถั่วเหลือง แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช น้ำเปล่า แล้วก็ไข่ไก่2 ฟอง อันนี้เดี๋ยวเราจะทอดเป็นบางๆแล้วโรยหน้านะคะ วิธีเตรียมส่วนผสมเราก็จะนำกุ้ยช่ายมาหั่นเป็นท่อนๆ ประมาณ 1 นิ้วหน่อยๆ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆไว้ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำผักกุ้ยช่ายที่เราหั่นใส่จานพักไว้ก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปลวกเส้นหมี่กันนะคะ วิธีทำตั้งน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมี่ลงไป ลวกประมาณสัก 10 นาที หรือเราจับดูจนหมี่เส้นหมี่นิ่มก็จะใช้ได้ เราก็ใช้ส้อมเนี่ยเขี่ยหมี่ให้มันกระจายออก อย่าให้เกาะเป็นก้อนเพื่อหมี่จะได้สุกทั่วถึงกัน อันนี้เราก็เขี่ยหมี่ให้กระจาย อันนี้หมี่ก็จะเริ่มจะสุกแล้ว เดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งเพราะเส้นหมี่ยังไม่นิ่ม ยังดูแข็งอยู่ เราก็กลับให้หมี่มันสุกทั่วๆ ตอนนี้หมี่เริ่มสุกแล้วนะคะ จากเหลืองๆก็จะเป็นสีขาวๆแล้ว ตอนนี้คือหมี่เริ่มจะสุกแล้ว เริ่มจะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่ง อันนี้เราก็ ลวกไปประมาณ ยังไม่10 นาทีหมี่ก็เริ่มสุกแล้วใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะตักขึ้น แล้วนำไปล้างนะคะ เพื่อล้างความเค็มของเส้นหมี่ออก เราดับเตาก่อน จากนั้นเรานำมาล้างน้ำสัก3น้ำก็จะไม่เค็มแล้ว แต่ถ้าเป็นหมี่ที่เป็น ยี่ห้ออื่นจะต้องล้างถึง4ครั้ง เพราะว่ามันจะเค็มจัดแต่อันนี้หมี่ ไม่ค่อยเค็มมากแล้วเราล้างสัก3น้ำก็จะใช้ได้แล้ว เราล้างเสร็จแล้วเราก็จะนำหมี่เนี่ยไปแช่เย็น ไว้สัก5นาทีถึง10นาทีหรือถ้าเราจะไม่ทำวันนี้เราแช่ค้างคืนไว้ผัดในวันรุ่งขึ้นก็ได้ เวลาผัดหมี่เส้นหมี่จะสวยแล้วก็ไม่ติดกันค่ะ หมี่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ในชั้นฟรีซค่ะ วันนี้เราจะแช่ในชั้นฟรีซประมาณ5นาทีนะคะ เพื่อให้หมี่เซ็ตตัว แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปผัดกันค่ะ ระหว่างรอเส้นหมี่นะคะ เราก็เตรียมไข่2ฟอง ใส่ลงไปในชามแล้วเราก็ตีไข่ให้เข้ากันเดี๋ยวเราจะนำไปทอดเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็มาซอยฝอยๆเพื่อ โรยหน้า หมี่ของเรานะคะ เรารอพอกระทะร้อนเราก็ใส่น้ำมัน ไปนิดหน่อยไม่ต้องใส่มาก ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ให้มัน ทั่วๆกระทะนะคะ เราก็กิ้งๆให้ทั่วกระทะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไป เมื่อใส่ไข่แล้วเราก็กลิ้งกระทะ ให้ไข่เขากระจายเป็นแผ่นบางๆ เนี่ยค่ะ รอให้ไข่สุกเดี๋ยวเราจะกลับอีกด้านหนึ่ง ก็กลับอีกด้านหนึ่ง ทอดให้สีเหลืองอ่อนๆ อีกด้านหนึ่งให้เหลือง สุกไข่ก็สุกแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานพักไว้ อันนี้เส้นหมี่เราก็แช่ไว้ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็นำ น้ำมันพืช มาโรยในเส้นหมี่ สักเล็กน้อย แล้วก็ทำการนวด นวดนวดนวดให้เส้นมันนิ่ม ให้เส้นเขานิ่ม แล้วเดี๋ยวเรานำไปผัด เส้นก็จะนิ่มนวลน่ารับประทานค่ะ วิธีผัดเราก็นำน้ำมันพืชที่เหลือนะคะ ใส่ลงในกระทะ อันนี้เราจะผัดด้วยไฟอ่อนก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่หอมที่เราซอยไว้ลงไปเจียวให้เหลือง อันนี้เราจะผัดไฟอ่อนก่อนนะคะ ถ้าผัด ไฟแรงก็จะเส้นหมี่เขาจะ ติดกระทะนะคะ นี่เราไฟอ่อนๆเรา เจียวหอมแดงให้ เหลือง อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันมากนะคะ เพราะเมื่อกี้เราทอดไข่กระทะเข้ามันอยู่แล้ว เพราะเส้นหมี่ถ้าเราผัดมันเกินไปมันก็จะไม่น่าทานนะคะ แล้วก็เส้นหมี่เราก็ได้ นวดกับน้ำมันไปแล้วส่วนหนึ่ง ดังนั้นเวลาเราผัดเราไม่ต้องใส่น้ำมันมาก เดี๋ยวเรารอให้หอมเขา เหลืองอีกสักนิดนึง แค่นี้โอเคแล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่เส้นหมี่ลงไป แล้วเราก็ทำการ ยีผัดกระจายหมี่ให้เขาทั่ว ให้เขาร้อนทั่วกัน ระหว่างผัดเราก็เติม ซอส แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไป แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันดี ใส่ซีอิ๊วหวานนิดหน่อยเพื่อให้มีสีสัน อันนี้เราก็ปรับไฟให้แรงขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เขี่ยกระจายเส้นให้สี เครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปให้เขา เคลือบเส้น ให้สีเสมอเสมอกัน เวลาผัดถ้าเส้นก็แห้งเราก็ ตักน้ำ ใส่ไปนิดหน่อย ถ้าเส้นมันดูสียังไม่นี่เราก็เติมซีอิ๊วหวานไปอีกนิดนึง ใส่น้ำเพื่อให้สีเขากระจาย ทั่วๆแล้วก็ทำการผัด จนเส้นแห้ง พอเส้นใช้ได้แล้วเราก็ใส่ผัก กุ้ยช่ายลงไป ใส่ถั่วงอก แล้วเราก็ผัดส่วนที่เป็นผักให้เขา สลด จากนั้นเราก็เอาหมี่ มากบ ไว้สักพักเพื่อให้ ผักเขาสุก แล้วก็คลุกเคล้า เส้นหมี่กับผักให้เข้ากัน อันนี้เราก็ใช้ไฟกลาง ถึงค่อนข้างแรงก็ได้เพื่อให้ผักเขา สุก ถ้าชอบรับประทานผักที่ยังไม่สุกมากเราก็กลับๆแล้วก็เอาขึ้นได้แต่ถ้าเราชอบสุกเราก็ ผัดให้มันนานอีกหน่อยนึง นี่ก็เริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะ เมื่อเราผัดเส้นเสร็จผักสุกใช้ได้แล้วตามที่เราต้องการแล้วเราก็ ตักใส่จาน ไข่ที่เราทอดเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาหั่น เป็นฝอยๆ ก็นำไปโรยหน้า หมี่ที่เราผัดไว้ ไข่ที่เราทอดแล้วหั่นแล้วเราก็นำมาโรยหน้า หมี่ เราก็โรยหน้าให้ดูสวยงาม จากนั้นเราก็ตกแต่งด้วยผักชีนะคะ นี่ค่ะ เห็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วมี ผัดหมี่ ซั่วของเรา เส้นไม่มันด้วย รสชาติเค็มหวานจากซอสซีอิ๊วขาวและซีอิ๊วหวาน ปรุงรสชาติได้ตามชอบ จะใส่ซอสพริก หรือเพิ่มมะนาวแล้วแต่ชอบนะคะ เมนูนี้ทำง่าย อร่อยจริง กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ